ห้า วิธีการเปลี่ยนจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์สำหรับครูนะคะ ที่อยากที่จะสอนออนไลน์แทนการสอนออฟไลน์ หรือว่าอาจจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้ วันนี้นะคะติน่าก็มี ห้า เทคนิคนะคะที่ติน่าใช้มาเป็นเวลาเกือบ ห้า ปีแล้วเนาะในการทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จในฐานะครูนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเราต้องปรับวิธีการสื่อสารใหม่ เพราะว่าอะไรเพราะว่านักเรียนเลือกครูคนดูต้องชอบเราโอเคไหมจำประโยคนี้ไว้เลยนะ เวลาเราอยู่ออนไลน์เนี่ยนักเรียนเลือกครู เพราะฉะนั้นคนดูต้องชอบเรา มันจะไม่เหมือนกับเวลาที่เราสอนในระบบ เวลาที่เราสอนในระบบเนี่ยทำไมนักเรียนไม่มีสิทธิ์เลือกถูกไหมนักเรียนไม่มีสิทธิ์เลือก นักเรียนถูกจับมาใส่ตารางสอนต้องเรียนวิชานี้วันนี้กับครูคนนี้ แล้วนักเรียนเนี่ยต้องทำให้เราชอบอีกต่างหากเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามาอยู่ออนไลน์เรามี mindset แบบนี้ไม่ได้ คนเนี่ยเขาเลือกดูเรา ถูกไหมนักเรียนเนี่ยก็เลือกดูเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้คนดูชอบเรา ไม่ใช่มารอให้เขาเนี่ยมาชอบเรา แต่เราต้องทำให้เขาทำไมชอบเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะจะเป็นคนเลือกครู เพราะฉะนั้นคนดูต้องชอบเรานะคะ ต่อไปอย่างที่สองนะคะก็คือเนื้อหาต้องกระชับ เพราะว่าเวลาที่เราสอนอยู่ในระบบเนี่ยเราสามารถพูดได้เป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมให้มาเถอะเวลาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยเรามีวิธีที่เราสามารถที่จะพูดได้ยาวๆ ถูกไหมคนเป็นครูจะเข้าใจเลย เวลาที่จะพูดยาวๆเนี่ยพูดได้เลยเอาเนื้อหามาเดี๋ยวเอาตัวอย่างแทรกเอานู่นเอานี่แทรกเราสามารถพูดยาวได้ แต่เวลาที่มันอยู่ในออนไลน์มันต้องสั้นมันต้องกระชับโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกหัวข้อมาสอนแบบสั้นๆอ่าสั้นๆเนี่ยก็คือประมาณ สาม นาทีถึง เจ็ด นาทีกำลังดีนะคะ แต่ว่าถ้าเนื้อหาบางเรื่องหรือว่าเนื้อหาบางอย่างมันยาวก็อาจจะ สิบห้า นาที สามสิบ นาทีได้ แต่ว่าก็ไม่ควรทำบ่อย เพราะว่ามันก็จะยาวแล้วมันก็จะดูน่าเบื่อเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสามนาทีถึง เจ็ด นาทีแล้วก็อาจจะแบ่งแยกย่อยนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องสอนเนื้อหาทั้งเนื้อหาภายในคลิปเดียว เช่นสมมติว่าติน่าจะสอนเรื่อง tense ทั้ง สิบสอง tense เนี่ยติน่าไม่จำเป็นที่จะต้องสอนทั้ง สิบสอง tense ในคลิปเดียว แต่ติน่าอาจจะทำเป็นคลิปละ tense อ่า คลิปนี้ present simple คลิปนี้ future simple หรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถสอนคลิปละ tense ได้ เพื่อที่ว่าเนื้อหามันจะได้แยกย่อย แล้วคนเนี่ยเขาก็จะได้เข้ามาดูได้ตรงจุด โอเค ต่อไปอย่างที่สามนะคะ ก็คือต้องสนุก โอเคไหมเวลาที่เราสอนออนไลน์เนี่ยต้องสนุก เพราะว่าถ้าสมมติเราสอนน่าเบื่อ มันก็เหมือนการสอนในห้องเรียนอะแล้วคนเขาหนีจากห้องเรียนมา เข้าใจว่าเขาหนีจากห้องเรียนมา ถ้าสมมติเขามาเจอคลิปเราโอ้โหสอนน่าเบื่อมาก เหมือนในห้องเรียนเลย เขาก็ไม่อยากดู ถูกไหมการทำสื่อออนไลน์เนี่ยมันคือแบบนี้ มันคือ entertainment บวก education โอเค education บวก entertainment education บวก entertainment กลายเป็น edutainment ก็คือการให้ความรู้ที่สนุก แล้วบางคนนะอาจจะบอกว่า โอ้โห ก็วิชาที่สอนนะคะ มันน่าเบื่อ อย่างคณิตเงี้ยน่าเบื่อจะไปทำไงให้มันสนุกคะ คืออะไรรู้ไหมสิ่งที่เราทำได้คือเราห้ามน่าเบื่อโอเคว่าเราห้ามเป็นคนน่าเบื่อถ้าเราน่าเบื่อเวลาเราสอนเราก็จะน่าเบื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราสนุกกับการสอนคนดูจะเห็นคนดูจะรู้สึกได้เลยว่าเราสนุกคือการสอนเนี่ยตีน่าบอกว่าสอนให้สนุกแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้โหตลกปกฮาแบบบ้าบอคอแตกไม่ใช่ไม่ใช่โอเคไหมแค่เรามีความสุขแค่เราสนุกกับการสอนเนี่ยนักเรียนเขาก็สามารถสัมผัสได้แล้วคนดูเขาก็สามารถสัมผัสได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามทำตัวน่าเบื่อทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยสนุกแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองสอนเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราชอบถูกไหมลองไปหาดีใน YouTube หรือลอง Google หาใน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกวิชานะจะต้องมีครูที่สอนสนุกโอเคไหมทุกวิชาจะต้องมีครูที่สอนสนุกต้องจะต้องมีครูที่สอนเก่งสอนดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาหรอกมันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับตัวเรามันจะสนุกหรือไม่สนุกเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับตัวเราเพราะว่าพูดกันตรงๆเนี่ยเนื้อหาต่างๆวิชาต่างๆในโลกเนี่ยมันก็ซ้ำไปซ้ำมาทั้งนั้นแหละถูกไหมมันก็ซ้ำไปซ้ำมาทั้งนั้นแต่มันคือวิธีการนำเสนอของครูแต่ละคนต่างหากที่จะทำให้วิชานั้นเนี่ยเป็นสิ่งสนุกหรือเป็นสิ่งที่ทำให้คนดูเนี่ยดูแล้วมีความสุขได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษเนื้อหาตัวเองเนี่ยเปลี่ยนที่ตัวเองโอเคไหมต่อไปอย่างที่สี่นะคะเราต้องรู้จัก marketing นะคะก็คือการตลาดนั่นเองเพราะว่าการตลาดมันคืออะไรการตลาดก็คือการดึงให้คนเนี่ยมาดูคลิปเราการดึงให้คนมาดูช่องเราถูกไหมถ้าเราไม่รู้เรื่องการตลาดเราสอนสอนไปไม่มีใครมาดูเลยเอ้านี่สอนอะไรสอนอากาศเหรอ <laughs> เข้าใจไหมเราสอนแล้วก็ต้องมันก็ต้องมีคนมาดูใช่ไหมและการทำการตลาดที่ง่ายที่สุดเลยนะคือการตั้งชื่อตั้งชื่อหัวข้อเขาจะตั้งชื่อหัวข้อเพราะว่าเราทำคลิปไปไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือใน Facebook เนี่ยมันจะมีการส่งมันจะมีการส่งออกให้คนเนี่ยได้มาเจอคลิปเราแล้วคนเนี่ยเขาจะหยุดดูคลิปเราหรือไม่ขึ้นอยู่กับหัวข้อนะคะอย่างสมมติว่าติน่าเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยมีคลิปหนึ่งที่ติน่าชอบมากคือคลิปที่ติน่าสอนเรื่อง there is กับ there are นะคะถ้าสมมติว่าติน่าตั้งชื่อว่า there is กับ there are ใช้ยังไงอ่าถามว่าจะมีคนมาดูไหมก็อาจจะมีคนมาดูนิดนึงนะนิดนึงแต่ถ้าสมมติว่าติน่าตั้งชื่อว่าอย่าใช้ have แบบนี้โอ้โหคนงงละคนงงอะไรวะอะไรวะเฮ้ยอย่าใช้ have แบบนี้เฮ้ยใช้ยังไงวะใช้ยังไงวะถูกไหมเข้าใจไหมมันทำให้คนอยากเข้ามาดูเนี่ยการตั้งชื่อหัวข้อมีผลมากหรือคลิปหนึ่งนะคะที่ติน่าภูมิใจมากกับการตั้งชื่อนะคะคือคลิปเลิกใช้ very ได้แล้วโอ้โหคนงงเลยอะไรวะเฮ้ยใช้ very มันผิดตรงไหนวะทำไมห้ามใช้ very วะอ่ะเข้าใจไหมคนก็จะมากดมาดูนะคะแต่ถ้าสมมติว่าติน่าเนี่ยไปตั้งชื่อว่าวิธีการใช้คำศัพท์คำอื่นนอกจากคำว่า very อ่ะคนเข้ามาดูเขาจะอยากหยุดดูแบบเขาก็ไม่อยากหยุดดูเพราะเขารู้สึกว่าเอ้าใช้ very ก็ได้อยู่แล้วนี่หว่าแล้วจะมารู้คำอื่นอีกทำไมวะใช้ very เนี่ยยังไม่เก่งเลยนี่จะต้องมารับศัพท์เพิ่มอีกเหรอเนี่ยเห็นไหมวิธีการดึงคนดูเนี่ยคืออะไรคือการตลาดคือ marketing และการทำ marketing ของคนที่เป็นครูออนไลน์นะคะคือการเขียนหัวข้อโอเคว่าเขียนหัวข้อเนี่ยสำคัญที่สุดเลยต่อไปอย่างสุดท้ายนะคะก็คือเราต้องมีทักษะการขายนะคะต้องมีทักษะการขายเพราะว่าเวลาที่เราจะมาเป็นครูออนไลน์แล้วถ้าเราอยากที่จะทำเพื่อเป็นรายได้เสริมหรือเป็นรายได้หลักเนี่ยเราจะต้องมีการขายถูกไหม แล้วถ้าสมมติว่าเราขายแบบกระมิดกระเมียนอ่าก็คอร์สนี้นะคะ ก็ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ก็แล้วแต่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใจว่าเราก็ขายไม่ได้ ถูกไหมเราขายไม่ได้ แล้วครูหลายคนเนี่ยจะอายกับการขายมากเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราสอนในในห้องเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแบบโอ้โหเราแบบอยู่บนหิ้งก็นะอยู่บนหิ้งเรารู้สึกว่าโอ้โหเรื่องการขายเนี่ยสกปรกสกปรกฉันไม่จำเป็นต้องขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่อย่าคิดแบบนั้นนะคะอย่าคิดแบบนั้น การขายเนี่ยคือการช่วยเหลือคนโอเคว่าการขายคือการช่วยเหลือคน ถ้าสมมุติว่าเขามาซื้อความรู้จากเราเขามาซื้อคอร์สเรา เราสอนอย่างเต็มที่นักเรียนก็สามารถนำความรู้นั้นเนี่ยไปต่อยอดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอายการขาย ถ้าเราเปลี่ยนจากคำว่าการขายเป็นคำว่าช่วยเหลือคนนะง่ายมากเลยนะคะอย่างตีน่าเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าตีน่าขายเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คือตีน่ามองแค่นี้เลย ถ้าสมมุติเขามาซื้อคอร์สตีน่านะชีวิตเขาจะเปลี่ยน ง่ายๆแค่นั้นเลยตีน่าเชื่อมั่นมากเลยว่าคอร์สของตีน่าเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าเป็นคอร์สสอนภาษาอังกฤษ ก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้สื่อสารได้ดีขึ้น ถ้าเป็นคอร์สสอนสร้างรายได้เนี่ยเขาก็จะสามารถนำไปสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ตีน่าไม่ได้มองว่าการขายมันคือการขายแบบการเอาเปรียบหรืออะไรเงี้ยตีน่ามองว่าการขายเนี่ยคือการช่วยเหลือคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตีน่าขายเนี่ยมันง่ายมากมัน flow มากนะคะ เราปรับที่ทัศนคติปรับที่ mindset ของเรานะคะ การขายก็จะไม่ใช่ปัญหาโอเค แล้วก็ถ้าสมมุติว่าครูคนไหนนะคะ สนใจอยากเรียนเรื่องการเปลี่ยนจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์นะ ตอนนี้ติน่าก็มีคอร์สอยู่นะคะ ชื่อว่าคอร์สเปลี่ยนชีวิตครูนี่นะคะ เพราะติน่ามีความเชื่อมั่นนะคะ ว่าครูหลายคนในประเทศเราเนี่ยมีศักยภาพมีความรู้ในการสอน แต่เวลาที่สอนในระบบเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่มาปิดกั้นศักยภาพของเรา คือเราไม่ได้สอนอย่างเดียวอะแต่เราทำอย่างอื่นด้วย เข้าใจไหมเราทำอย่างอื่นด้วย ไหนจะอาจจะเป็นงานธุรการงานโสสารสนเทศเทคโนโลยีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือเขาให้เราไปทำอย่างอื่นด้วยทำให้เราเนี่ยไม่ได้มีเวลาที่จะมาแคร์เด็ก หรือมาทำในสิ่งที่เราทำได้ดีจริง ๆ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตีน่าอยากช่วยครูหลายคนมากเลยนะ จากออฟไลน์นะคะมาอยู่ออนไลน์ แล้วพอมาอยู่ออนไลน์เนี่ยเราจะสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำได้ ถ้าสมมุติว่าใครนะสนใจนะคอร์สนี้คอร์สเปลี่ยนชีวิตครูนะคะ ราคา หมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ลดเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เออลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าสมัครภายในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เพราะว่าเราเนี่ยจะมาเรียนกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม แล้วก็เป็นการเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะคะ ในคอร์สเนี่ยตีน่าก็จะสอนหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดคลิป การทำคอนเทนต์ การทำ marketing อย่างที่บอกนะ การทำ marketing หรือว่าจะเป็นการขายทักษะการขาย การปิดการขาย ขายคอร์สยังไงทำคอร์สยังไง มีอุปกรณ์อะไรบ้างหรืออะไรเงี้ย ทั้งทางด้านเทคนิค แล้วก็ทั้งทางด้าน mindset เลย สอนทุกอย่างเลยนะคะ เพราะตีน่าอยากเปลี่ยนชีวิตครู อยากทำให้ครูเนี่ยสามารถที่จะทำไมเป็นอาชีพที่เท่อีกครั้งหนึ่งอะเข้าใจไหมแต่ก่อนเนี่ยใครเป็นครูเนี่ยเป็นไอ้นี่มากเลยนะ เป็นแบบที่น่าเคารพมากเลยถูกไหมเป็นที่น่าเคารพเป็นที่น่ายกย่อง แต่เดี๋ยวนี้พอเราพูดถึงครูเนี่ยอย่างเด็กๆสมัยเนี้ยก็ไม่ค่อยอยากเป็นครูแล้วนะ เพราะทำไม เพราะว่ารู้สึกว่าครูทำงานหนักครูเหนื่อยถูกไหมแต่จริงๆเนี่ยอาชีพครูเนี่ยเราก็มีความภูมิใจของเราถูกไหม เวลาที่เราเห็นนักเรียนได้ดี เวลาที่เราสอนแล้วนักเรียนเข้าใจ เขาสามารถนำไปพัฒนาตัวเองได้ หรือเขาไปเป็นคนที่ดีขึ้นในสังคมเนี่ย เราก็รู้สึกทำไมภูมิใจอะเราก็รักในอาชีพเรา แต่ว่าด้วยระบบด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันทำให้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยคอร์สเปลี่ยนชีวิตครูเนี่ยตีน่าก็จะมาช่วยให้คุณครูหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก โอเคไหมแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยไม่ได้เป็นครูนะเราก็อยากที่จะเป็นครูนะ ถามว่าเรียนคอร์สนี้ได้ไหมก็เรียนคอร์สนี้ได้นะ แต่ควรที่จะมีความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆ มีความรู้ที่สามารถนำไปถ่ายทอดต่อได้ เพราะว่าถ้าไม่มีความรู้ก็สอนคนอื่นต่อไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคอร์สนี้ราคา หมื่นห้าพัน บาท ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็แถมอีกคอร์สหนึ่งด้วย แถมคอร์สสอนสร้างคอร์สออนไลน์ทำง่ายขายดี มูลค่า หมื่นห้าพัน บาท เอาไปเลยฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะ สมัครมานะ จะเริ่มเรียนแล้วนะ แล้วก็จะหมดเขตแล้วด้วยนะ ถ้าใครดูใน Facebook นะคะ ก็สามารถพิมพ์ว่าสนใจมาข้างใต้นี้ได้เลย หรือว่าถ้าใครนะคะดูจากใน YouTube ก็สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ @tinavocab โอเค @tinavocab สำหรับวันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ